สวัสดีชาว BadNessGAMER และสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับการอัพคลิปและตั้งเวลาปล่อยคลิปนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องปกติเนี่ย คือใครหลายคนเนี่ยจะชอบอัพคลิป แล้วก็อาจจะถ้าสมมุติว่าพวกคุณอยู่บ้านใช่ไหมคุณสามารถอัพคลิปแบบไม่แสดงรายการเนาะแล้วก็ พออัพไว้เนี่ยเราก็สามารถมาปล่อยในตอนที่เราอยู่ได้ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยสมมติว่าเราต้องปล่อยคลิปวันเสาร์เวลานี้เวลานี้แต่ว่าเราไม่อยู่ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าเนาะวิธีการทำยังไงให้ปล่อยคลิป ตั้งเวลาปล่อยคลิปได้นะครับผมอ่ะอย่างแรกครับก็คืออันนี้ก็เป็นหน้าอัปโหลดเนาะก็กดมาที่หน้าอัปโหลดหน้า YouTube ปกติเลยก็ www.youtube/upload นะครับ youtube.com/upload นะครับก็เข้ามาปุ๊บก็จะอยู่ที่อันนี้หน้านี้เนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะถ้าเกิดเราอย่างตั้งกันอันนี้ก็เนี่ยกำหนดเวลาไว้นะครับแล้วเราก็ลากวิดีโอหนึ่งมาอัปโหลดเนาะอ่ะสมมติอ่ะผมเอาวิดีโอตัวนี้มาอัปโหลดครับปึ๊บ ปึ๊บพอลากมาปุ๊บมันก็จะเป็นขึ้นอย่างนี้ฮะกำหนดเวลาไว้นะครับเราสามารถเลือกเวลาต่างๆได้ที่เราต้องการเนาะอันนี้ก็เป็นของประเทศไทยนะครับอย่าไปปรับมันนะ <laughs> ไปปรับทีนี้เป็นเวลาของต่างประเทศเลยเนาะแล้วก็นี้ก็เลือกวันนะครับเราจะเอาวันที่4มีนาเวลานี้เวลานี้อะไรอย่างนี้แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับผมอันนี้ก็เป็นที่ผมเป็นไฟล์ test ให้ดูกันนะครับว่าอันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ทุกๆคนแหละน่าจะรู้กันหมดอยู่แล้วครับว่ามันทำได้นะครับแต่สำหรับผมมี trick หนึ่งที่บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่ารู้กันทุกคนหรือเปล่าแต่ว่าเป็น trick ที่ผมก็เพิ่งมาทราบเมื่อไม่นานนี้เองครับอันนี้ก็คือไม่ได้รู้มานานแล้วก็เพิ่งมาทราบว่ามันสามารถทำได้นะครับอ่ะครับอย่างตัวอย่างนะครับอย่างคลิปนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมกดอัพเอาไว้แต่ว่าไม่ได้ตั้งปล่อยเวลาเนาะบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันสามารถตั้งให้ปล่อยเวลาได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันเราก็กดไปที่แก้ไขนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าของตัวเราเนาะหน้าของตัวคลิปนะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยเนาะ วันที่ลงวันที่ปล่อยคลิปวิดีโอตัวนี้ก็คงปล่อยคลิปตัวนี้ไปแล้วนะครับผมอ่ะโอเคก็อ่ะอย่างแรกนะปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราตั้งไม่แสดงอยู่ใช่ไหมแล้วเรากดตั้งกำหนดเวลาไว้แล้วเราพิมพ์เวลาอ่ะสมมติเป็นวันที่ 3 มีนาเวลานี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปึ๊บ จะสังเกตว่ามันจะขึ้นว่าไม่สามารถบันทึกกำหนดเวลาและการเผยแพร่วิดีโอที่ไม่แสดงรายการได้ คือตอนแรกผมก็คิดว่าการอัพคลิปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถปล่อยคลิปได้มันจะแบบไม่สามารถตั้งเวลาได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งไว้ตอนหน้าแรกแล้วใช่ไหมผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ครับคือถ้าเราอัพโหลดแล้วก็ตั้งไม่แสดงเอาไว้เนี่ยหรือว่าคือคนที่มีลิงก์เท่านั้นถึงจะดูได้เนี่ยเราสามารถตั้งให้มันเป็น ปล่อยได้นะครับนั่นก็คืออย่างแรกครับเราไปที่อันนี้ครับอันนี้คือกำหนดเวลาไว้ไม่ได้ใช่ไหมเราอยู่ที่หน้าไม่แสดงก่อนละกันนะครับ เราก็ไปที่อันนี้ครับไปที่กดไปที่ส่วนตัวครับ กดบันทึกปึ๊บ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคือวิดีโอเราก็คือเราสามารถดูได้คนเดียวแล้วเพราะว่าเป็นวิดีโอส่วนตัวของเรานะครับ เมื่อเป็นวิดีโอส่วนตัวแล้วนะครับเราสามารถทำให้วิดีโอนี้ตั้งเวลาได้นะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับบางคนที่ยังอาจจะไม่รู้นะ ก็มาแชร์ให้ฟังกันนะครับก็เนี่ยครับพอเป็นส่วนตัวปุ๊บเราเขียนไว้ว่ากำหนดเวลาไว้ครับปึ๊บ นะครับเราก็สามารถตั้งเวลาได้สมมติผมตั้งเป็นวันที่3 มีนาเวลา สัก18 นาฬิกาก็กดบันทึก ปึ๊บ เรียบร้อยครับ คือ เอาง่ายครับถ้าเราไม่ตั้งส่วนตัวเราจะไม่สามารถตั้งเป็นกำหนดเวลาได้นะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ การอัพคลิปแบบตั้งปล่อยเวลาได้โดยที่แบบเรามาแก้ไขในตัววิดีโอไม่แสดงรายการเนาะสำหรับใครที่อาจจะงงหรือว่ายังไงก็สอบถามกันมาได้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วเดี๋ยวผมอาจจะถ้ามีทริคอะไรที่ผมรู้อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นทริคที่ เรียนรู้ด้วยตัวเองครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับถ้าใครอยากได้ทริปหรือว่าทริคอะไรหรือว่าใครที่มีทริปที่รู้มากกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับไว้เดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็จะอาจจะมีการตอบพูดคุยตอบกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย